การว่าเหลียวใหญ่ มาเป็นตาการว่าเหลียว ยอ อยู่สารรู้สึกอยู่คือชอบมานั่งคุยกับพระเจ้า เราจะ นั่งคุยกับพระเจ้า
ฉันรักเธอนะ เธอต้องทำอย่างนี้ให้ฉัน ฉันทำอย่างนี้ให้คุณนะ คุณต้องทำเพื่อฉันด้วย เต้นน้อยยอกความรักกับความหลง คำถามก็คือว่า ผู้หญิงทุกคนต้องการให้ผู้ชายแสดงความรัก ถ้างั้นเรารัก เราต้องอะไร พูด เขียนเมสเสจให้ แล้วก็พูดใน
Yuav kev cai.
ฉันอยู่ ณ ที่นั้น พระเยซู เมื่อฉันมองดูที่แท่นบูชา ทรงละทิ้งทุกสิ่ง ยอมสู่ความตาย
ชื่อเบบี้ไอค่ะ อายุ 17 ค่ะ ยังค่ะ
ชื่อยี่หวาค่ะ อายุ 20 ค่ะ มีแฟนแล้วค่ะ ชื่อเบลค่ะ อายุ 17 โสดค่ะ
ชื่อวินนะครับ มีแฟนแล้วครับ อายุ 18 ครับ
ลอง ลองครับ ก็สวัสดีครับ ผมชื่อ เฮ้ย เฮ้ย เป็นชื่อผมนะครับ
ใช่ไหม
เขตเจ้า เฉย คู่ เฉยคู่
ขอเขียนปกอีกหนึ่งคู่ค่ะ ผู้หญิงผู้ชายเนาะ คณะกรรมการ
เริ่มครับ
ยุ่งๆ อ่ะ อาจจะจบที่น้องผู้หญิงเนาะ เออ นี่โยน
สองคู่ เหลือแปดคู่ใช่ไหม เหลือเก้าคู่ โอเค รอบนี้ผู้หญิงขยับไปสอง ลูกแล้วหนึ่ง ลูกแล้วสอง เอา ลูกแล้วออกเลยครับ ลูกแล้วออกเลย เอา ลูกแล้ว
อ๋อ เอา
เอา ลูกแล้วออกเลย
มือขวาแค่มือเดียว
สองมือไม่ได้ สองมือได้ เอา
ไม่ได้นะ มือเดียว นี่เราเป็นช่วงที่ตึงปาร์ตี้นะ โอ้ย แน่นอน
อันนี้นะครับ ใครที่ชื่อว่าเปานะครับ คนที่ชื่อว่าเปา จากปางใหม่นะ
ได้แล้วล่ะ ได้ค่ะ แล้วจ้า ไป จ้า เดี๋ยวน่ากินเนาะ
อันนี้หยิบได้เลยใช่ไหมคะ
เตี๋ย ต่อตุ๊กปลาตัว
เมื่อกี้มึงพูดอะไรอะ
ได้จ้ะ ช้อนไหมอ่ะ อันนี้จะเป็นน้ำเงี้ยวนะคะ น้ำเงี้ยว ของหวานเขาไม่กิน
นี่เดี๋ยวคณะกรรมการแล้วก็พี่ๆสตาฟนะช่วยมาดูของข้างหลัง